เดี๋ยววิธีแก้นะครับ
เลือกทางเดินเดินตามทางของหัวใจ
เดี๋ยวจะเอา ตัวล็อกสายตรงเนี้ย มาคล้องเข้ากับท่อน้ำ
ไปไม่ไกล เป็นไม่นานก็เจ็บช้ำ
เส้นที่มันชนกันอยู่ นะครับ
เจอ
เข้ากับท่อน้ำ
ปัญหาสารพัน จึงบอกลาให้พาไป
นี่ นี่นะ นี่นะ แล้วก็ไปดูปลายนู้น นู่นส่องไปทางนู้นห่างยัง ห่างแล้วเห็นไหมไม่โดนแล้วนะ เห็นยังมันมีระยะแล้วนะ
ยอกความหนาวแต่เช้าไม่หวังนอน
มันไม่โดนแล้วนะ
ใช้อารมณ์กว่าเหตุผลเสมอ
เห็นไหม ส่วนตัวนี้
ทางหลายรักที่ต้องเจอ
เดี๋ยวพลิกมาอีกทางนึง พลิกมาด้านนี้
ไม่ยัง
นี่ เดี๋ยวจะเอาหนวดกุ้งมารัดตรงนี้ หนวดกุ้งรัดนี่ไว้ ไม่ให้
ที่ดาวเดินคงส่องแสงเป็นแสงดาว
ปลายตรงเนี้ยมันไปชนเหล็ก เนี่ยรัดไปเงี้ยถ้าเกิดเราไม่รัดมันชนนะ
เมื่อรักเรามาเป็น
เวลามันกระเทือน
ใหญ่
โอเค
พัน